เจริญพร ท่านสาธุชน ผู้ติดตามรายการธรรมะออนไลน์ จากวัดระฆังญี่ปุ่น อันนี้คลิปนี้ ก็จะยังคงที่จะ กล่าวถึง ไตรสิกขา ในเรื่องของศีลก็ สมมติว่า น่าจะครอบคลุม แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามศีลเนี่ยเป็นเบื้องต้นเป็นบาท เป็นบาทเป็น บาทหมายถึง พื้นฐาน หมายถึงเป็นพื้นเป็นพื้นของการปฏิบัติธรรม มันต้องมีศีลนะก่อน แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามยังไม่ได้หมายความว่าการปฏิบัติธรรมการที่จะเจริญกรรมฐานเนี่ย จะต้องปฏิบัติศีลก่อน จะต้องรักษาศีลก่อน ถ้า มันก็ อาจจะเข้าใจผิดอาจจะทำให้เราเข้าใจผิดไป คือจะต้องรักษาศีลได้ก่อนค่อยปฏิบัติธรรมอย่างองคุลิมานนะเห็นไหม องคุลิมานมันยังไม่ได้ รักษาศีลเลย แต่ว่าพอทิ้งดาบ แล้วเขาก็มีศีล คือก็ขณะที่เขา ไม่ฆ่าสัตว์ เขา มากล่าวว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ก็เป็น ก็แสดงว่าเขาเริ่มมีศีลแล้ว ดังนั้นในขณะที่เรา เดินจงกรม หรือว่ากำหนด ปฏิบัติอยู่นะ มันได้หมดแหละศีลก็มี ศีลก็มีสมาธิก็มีปัญญาก็มีอยู่ ในขณะเดียวกันนั้น ที่ อันนี้หมายถึง การปฏิบัติแต่ถ้าหากว่า เวลามาพูดก็ต้องพูดทีละอย่าง มันพูดพร้อมกันทั้งสามอย่างไม่ได้ ต้องพูดทีละอย่างละอย่างเพราะเหมือนกับว่าเราจะต้องตามลำดับขั้นตอน ต้องมีศีลก่อนต้อง แล้วก็ค่อยมีสมาธิที่หลัง แล้วต่อไปก็ค่อยเกิดปัญญา อันนี้วิธีพูด แต่วิธีปฏิบัตินั้นมันเพียงแค่ลัดมือเดียวดีดมือเปาะมันก็มีทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญาอยู่รวมกันเลย นี่ มาถึงข้อที่ ว่าด้วยสมาธิ อธิจิตตสิกขา ว่าด้วยเรื่องของสมาธิหรือว่า สมาธิสิกขานั่นแหละอันเดียวกันอธิจิตตสิกขาที่ สมาธิสิกขาก็อันเดียวกัน ใช้แทนกันได้ทีนี้ พูดถึง องค์มรรคในสมาธิ ก็ได้แก่สัมมาสติสัมมาสมาธิ สัมมาวายามะ สรุปเข้าลงใน สมาธิสิกขา สมาธิหมายถึง ความ ตั้งใจมั่น นะอย่างที่เราเคย ศึกษาใน นักธรรมชั้นตรี คือความมั่นคง ความไม่วอกแวก ความนิ่งของจิต ความนิ่งของจิตนิ่ง ทีนี้ มันเป็น สมาธิ สติสติสมาธิ แล้วก็วายามะมันจะสรุปลง ในอธิจิตตสิกขา โดยเฉพาะสองอย่าง สัมมาสติสัมมาสมาธิมันเป็น สติสมาธิที่อยู่ ในสติปัฏฐาน นะต้องมาเกี่ยวข้องกัน มันอยู่ในสติปัฏฐาน สติปัฏฐานสี่กายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนา อันนี้เกี่ยวข้องกันเลย เพราะว่า หลักการ ของการเจริญ วิปัสสนาของการที่ จะทำให้เราเข้าใจ ที่จะ ให้เข้าใจได้เห็นให้เห็นธรรม ได้เนี่ยต้องหลักของสติปัฏฐานสี่เท่านั้น จึงจะเห็นธรรมได้ จึงจะเข้าใจในเรื่องของไตรสิกขาไตรพระไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะฉะนั้น จึงต้องนำหลักของสติปัฏฐานสี่นี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ขณะที่ เรา เดินจงกรมเราพัฒนาสติพัฒนาสติพัฒนาสมาธิเนี่ย ก็เพื่อที่จะ ให้ ได้เห็น ให้ได้เข้าใจเรื่องของ ธรรมชาติของกายของจิตที่เราออกมาเป็นอารมณ์กรรมฐานนั้น ดังนั้น จึงต้องมีที่มีจุด ที่เราจะต้อง เอาสมาธิ เอาสมาธิเอาสติเอาจิตของเราไปรวมกันลงไป จดจ่อไว้เคยกล่าวไว้แล้วครั้งต้นตั้งแต่ต้นนั้นว่า วิปัสสนาคือ เป็นจุดรวมเป็นเอกคตาของจิต อยู่กับอารมณ์อยู่กับอารมณ์ ของกรรมฐาน ซึ่งมี องค์ประกอบที่จะให้เกิดกรรมฐานนั้น มีอยู่ สี่อย่างดังกล่าวแล้ว มีอยู่สี่อย่าง ก็คืออารมณ์ ของกรรมฐานก็ได้แก่รูปแก่นาม หรือกายกับจิต อันนี้เป็นอารมณ์ของกรรมฐาน นะเมื่อ เรา เอากายเอาจิตของเรามาเป็นอารมณ์กรรมฐานมาเป็นห้องทดลอง ไปเป็นห้องแลบ ที่เราจะ มาค้น มาศึกษา ถึง ธรรมะของพระพุทธเจ้า ก็จะต้อง สร้างสติ ต้องทำสติให้มีสติ ให้มีสติให้มีสมาธิ เคยพูดแล้วว่าถ้าหากว่าเราอยากจะได้สติเราต้องมีสมาธิ ถ้าเราอยากได้สมาธิเราต้องสร้างสติขึ้นมา เพราะว่า สองอย่างนี้มันเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ถ้าไม่มีสติสมาธิก็ไม่มี ถ้าไม่มีสมาธิสติก็ไม่มี มันเกื้อกูลซึ่งกันและกัน นะ ทีนี้ทำไมต้องเป็นสัมมา สมาธิเพราะว่าสัมมาแสดงว่ามิจฉาสมาธิก็มี มิจฉาสมาธิ นั่งแล้วก็ เห็นหวยเห็นเบอร์ เห็น อะไรก็ ที่มันไม่เป็นประโยชน์นะที่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อการ ตรัสรู้ธรรมได้เข้าใจธรรมะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นมิจฉาสมาธิ ถ้าใช้สมาธิเป็นในทางที่ ผิดจริงๆแล้วนี่จิตของคนนี่ ฝึกให้ไปเป็นอะไรก็ได้ ฝึกได้หมดเลย เขาเรียกว่า ความวิจิตรของจิต ของสมาธิของจิตของเรา เพราะฉะนั้นเราจะต้อง เพราะฉะนั้นจึงต้องมีแนวทางที่เรียกว่าเป็นสัมมาสมาธิเราสร้างสัมมาสมาธิให้เกิดขึ้น เพื่อที่จะให้เห็นให้มีสมาธินี่มีอยู่สามระดับนะคือคณิกสมาธิ แล้วก็อุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิ แต่สองอย่าง หลังนี้ไม่ได้ใช้ เราใช้แค่ที่เป็นคณิกสมาธิ เพราะทำไมต้องใช้คณิเป็นคณิกสมาธิก็เพราะว่าเพื่อที่จะ ให้ เพื่อที่จะได้ ไม่ดิ่งจนเกินไป ถ้าสมาธิดิ่งเกินไป มันก็จะมีแต่สุขจะเห็นแต่สุข ไม่เห็นทุกข์ เห็นแต่ความเป็นนิจจังไม่เห็นอนิจจัง เพราะฉะนั้นจึงต้อง ใช้ <coughs> คณิกสมาธินี่แหละมาให้เกิดประโยชน์มาทำให้มี ให้สติ มาพัฒนาสติของเรา ที่เป็นคณิกสมาธินี่เอง ทีนี้เมื่อใช้ตามหลักของสติปัฏฐาน นะก็เวลาก็จะต้องมีการ เดินจงกรมมีการนั่งอยู่ในอิริยาบถนั่ง อิริยาบถ ยืนเดิน นั่งนอนนะ 3-4 อิริยาบถใหญ่ แล้วก็นอกจากนั้นก็มีอิริยาบถย่อยๆอีกเยอะแยะการคู่การเหยียดการก้มการเงย ก็จะมีเพราะ สิ่งที่เราทำเนี่ยก็ทำเพื่อที่ให้มันเกิดสมาธินั่นเอง เมื่อเกิดสมาธิเมื่อได้เกิดสมาธิ มีทั้งสติมีทั้งสมาธิ สมาธิกับสติเนี่ยมันก็จะประคองจิตของเราเอาไว้จดจ่อลงไป ในรูป ในอารมณ์ ในกาย เช่นอย่างเวลาเราเดินเนี่ยเราจดจ่อสติสมาธิ พร้อมทั้งจิตของเรา พุ่งตรงลงไปที่อาการเคลื่อนไหวของเท้า แล้วก็จะทำให้เข้าใจ ก็จะทำให้เข้าใจ ในเรื่องของ ธรรมชาติ เพื่อก็ ต้อง ก็จึงเรียกว่าเป็นสัมมา เป็นสัมมาสมาธิ ก็เพราะเราใช้สมาธิเนี่ยเป็นบาทเป็นเครื่องมือ เพื่อที่จะให้ได้เข้าใจ เมื่อจดจ่อได้ก็จะเห็น นะก็จะเห็น รูปเห็นนามเห็นกายเห็นใจ เห็นกายเห็นใจแล้ว ได้อย่างชัดเจน นะ เพราะฉะนั้นดังนั้น สิ่งที่เราทำ นั่นก็คือ ให้เกิดสัมมาสติ ซะก่อนให้เกิดสัมมาสติสัมมาสติมันก็จะเป็น เหมือน ก็จะนำ สติในสัมมาสติในที่นี้เหมือนกับสติในสติปัฏฐาน ได้เราจะได้รู้ได้เข้าใจในเรื่องของ ความเกิดความดับ ความเกิดความดับของ คณิกของ อนิจจังเนี่ยของอะไรล่ะของลักษณะ ของความไม่เที่ยง ความเกิดความดับของรูปของนามอะไรประมาณนั้น มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่มันดับไป มันจะปรากฏขึ้นให้เห็นเอง เพราะฉะนั้น สติที่เราระลึกได้ระลึกได้ สติคือความระลึกได้ ระลึกได้อยู่เสมอว่าขณะนี้เรานั่งอยู่เรา อยู่กับอาการเคลื่อนไหวอยู่ อะไรเป็นไปอยู่ การพองการยุบการเคลื่อนไหวทางซ้ายทางขวา ของอาการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนของร่างกาย จะเป็น แขนเป็นขา ลำตัว อะไรล่ะนี่เกิดการเคลื่อนไหวจะลุกจะนั่งจะคู่จะเหยียดจะก้มจะเงย ก็สติเป็นผู้กำหนด สติเป็นผู้ กำหนด เป็นผู้จัดแจง แล้วก็ สมาธิ ในขณะเดียวกันสมาธิก็ ที่จะ ทำให้เราจดจ่ออยู่ได้ จดจ่ออยู่กับ อาการเคลื่อนไหวนั้น แล้ว มันก็จะเข้าใจจิตก็จะทำก็จะรู้ถึง สภาวะ จะหนักจะเบาจะ จะหนักจะเบา จะ หนืดจะเคลื่อนไหวอะไรต่าง จิตก็จะรู้อารมณ์ รู้อารมณ์ได้เอง ทีนี้ มันก็ เมื่อนำ สมาธิ ที่เป็นสัมมาสติสัมมาสมาธิ มาใช้ประโยชน์ได้ให้เกิดประโยชน์เพื่อที่จะเข้าใจถึงสภาวธรรมอย่างนี้ มันจึง เข้าในอะไรล่ะในเขาเรียกว่า ประธานคือความเพียร 3-4 อย่าง สามารถป้องกัน ได้ป้องกันบาป ป้องกันอกุศล ที่จะเกิดขึ้น ภายในจิตของเราได้ ก็อาศัยนี่แหละอาศัยสมาธิอาศัยสติ นะฮะเป็นเครื่องป้องกัน นะปหานะ ประธาน ปหานะประธานก็หมายถึงว่าการพยายามที่จะกำจัด อกุศล ที่มัน ป้องกันอกุศล พยายามป้องกันอกุศลที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้นภายในใจ นะ ไม่ให้เกิดขึ้นภายในใจ ในขณะที่เราเดิน ในขณะที่เราดูพองดูยุบอยู่เนี่ยที่เราดูกำลังดูลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าหายใจออกดูมีลมหายใจเข้าหายใจออกจดจ่ออยู่ได้ ในขณะที่เรารู้ว่า ท้องพองท้องยุบมันมีลักษณะอย่างไร มันมีลักษณะขึ้นลงมันมีลักษณะ สั้นลักษณะของ สั้นยาวอะไรยังไง นะ มันก็ เมื่อเรารู้อย่างนี้เมื่อเรารู้เฉพาะ ที่พองที่ยุบอยู่เนี่ยนี่แหละเป็นเครื่องกั้น เป็นเครื่องกั้นหมายถึงว่าเรามีสติทั้งสติทั้งสมาธิมันจดจ่ออยู่อาการเคลื่อนไหวของท้องหรือว่ามันจดจ่ออยู่กับที่ลมหายใจเข้าออก อาจจะสั้นจะยาว พอรู้ตรงนั้นได้ เพราะฉะนั้น จิตของเราจึงไม่ได้ ไปแส่หา ที่ ภายนอกที่ เรื่องที่มันเป็นอดีตหรือเรื่องที่มันเป็นอนาคตแต่จดจ่ออยู่กับปัจจุบันอารมณ์ตรงนี้ นี่ พอจดจ่อได้มันก็เป็นสมาธิ สติมันก็อยู่ในที่เดียวกันอยู่กับอารมณ์อาการเคลื่อนไหวขึ้นลง มันก็สามารถที่จะป้องกัน อกุศล ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ ขั้นต่อไปก็คือ พยายามกำจัด อกุศล ที่มันเกิดขึ้นแล้ว อย่างสมมติว่าที่มันเกิดขึ้นแล้วอย่างสมมติว่า เราเผลอไปความโกรธมันเกิดขึ้น ความโกรธเกิดขึ้นปั๊บ หรือว่า มีอะไรมีเสียงมีอะไรมารบกวน ความโกรธมันเกิดขึ้นภายในใจ แล้วเราก็ตั้งสติแล้วก็กำหนดเสียงที่มากระทบ หูเรามันลงไปสู่ใจ เราก็กำหนดใจมันโกรธใจโกรธโกรธหนอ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  ให้ใจพูดให้ใจได้ยิน เดี๋ยวความโกรธก็ค่อยๆจางจางลงจางลงจางลง จางลงมันก็จะเหลือแต่อาการเหลือแต่อาการ ได้ยิน หรือว่า มันก็จะดับไปพอดับอาการความโกรธมันดับไปแล้วก็อาการพองอาการยุบมันก็จะเกิดขึ้นมาแทนที่ ในลักษณะอย่างนี้ เพราะ แสดงว่าเราสามารถที่จะกำจัด อกุศลที่มันเกิดขึ้น ไม่ให้มันลุกลามต่อไปอีกได้ แล้วก็ ต่อไปก็คือพยายามสร้างกุศลที่ยังไม่เกิด พยายามสร้างกุศลที่ยังไม่เกิดอันนี้ก็ใช้สติใช้สมาธินี่แหละเราสร้างอกุศลที่ยังไม่เกิดให้สร้างกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ก็ ขยันในการที่จะมีสติมีสมาธิจดจ่ออยู่ที่ลมหายใจเข้าออกหรือว่ามีสติมีสมาธิจดจ่ออยู่ที่อาการเคลื่อนไหวของท้องหรือมีสติมีสมาธิจดจ่ออยู่อาการเคลื่อนไหว ของกาย เมื่ออยู่กายได้อย่างนี้ เราก็จะ กุศลต่างๆก็จะเกิดขึ้น กุศลต่างๆมันจะเกิดขึ้นแล้วคือเราสามารถที่จะป้องกันอกุศลไม่ให้เกิดแล้วกุศลมันก็จะเกิดขึ้นเอง ในขณะเดียวกันกุศลก็จะเกิดขึ้นเอง ทีนี้ พยายามที่จะพัฒนา ภาวนาประทาน พยายามที่จะพัฒนากุศล นะ ที่มันเกิดขึ้นแล้วนะให้มันเจริญต่อไป เราก็มีสติพยายามมีสติจดจ่อ ก็พองหนอยุบหนอ หรือว่า ดูลมหายใจเข้าออกหรือว่าเดินจงกรม พยายาม ไม่ละเว้น ให้ติดต่อกัน ตั้งแต่ตื่นนอน ไปจนถึงเข้านอน ยกเว้นเวลานอนหลับ คือต้องมีสติอยู่ภายในกายเสมอ มีสติมีสมาธิภายในกายเสมอไม่ว่าจะเป็น อยู่ในอิริยาบถใด จะคู่จะเหยียดจะก้มจะเงย ก็ต้องมีสมาธิมีสติ ประคองจิตเอาไว้กับอาการเคลื่อนไหวนั้นๆ เพราะฉะนั้นเราทำอย่างนี้เราทำอย่างนี้ได้เนี่ยก็แสดงว่า ทั้งสติทั้งสมาธิของเราก็เป็นสัมมาสติก็เป็นสัมมาสติสมาธิก็เป็นสัมมาสมาธิ แล้วก็ จิตมันก็จะเข้าใจในเรื่อง จิตก็จะเห็นจะทำหน้าที่ของมัน จิตจะทำหน้าที่ของมัน ก็คือทำหน้าที่ที่จะรู้อารมณ์ จำอารมณ์แล้วก็คิดอารมณ์ อารมณ์ในที่นี้ก็อยู่ในกับ ปัจจุบันนั่นแหละในที่สุดมัน ก็จะเห็นลักษณะของ อนิจจังทุกขังอนัตตา ลักษณะของธรรมชาติลักษณะของความไม่เที่ยง เกิดขึ้นลักษณะของทุกข์ ลักษณะของอนัตตา ที่มัน เกิดขึ้น แล้วในที่สุดก็จะเข้าใจธรรมะ เพราะฉะนั้น เมื่อเข้าใจธรรมะเมื่อทำได้อยู่อย่างนี้ก็การเห็นรูปเห็นนาม การเห็นรูปเห็นนามก็จะเกิดขึ้น ความหนักความเบาเห็นธรรมชาติของกาย ธรรมชาติของกายก็มีอยู่สี่อย่าง ความหนักความเบา ความ อ่อนความแข็ง อันนี้เป็นลักษณะของธาตุดิน ก็จะเข้าใจ เป็นลักษณะของธาตุดิน ดินก็ไม่ใช่ดินที่แบบที่เราไปปลูกผักปลูก หญ้าอะไรเหล่านี้ไม่ใช่ เป็นแต่เพียงเขาสมมติกันขึ้นมา เพื่อที่ว่า เพื่อที่จะให้เข้าใจให้สื่อสารกันได้เข้าใจ ว่าอันนี้คือดินนะ แต่จริงๆก็มันก็เป็น อยู่ในกายเรานี่แหละ อันนี้ก็เรียกว่าสมมติว่าอันนี้เรียกว่าธาตุดินนะเป็นสมมติขึ้นมา ถ้า ต่อไปก็ อาจจะทำให้เราเห็น ความเหนืด ความเหนียวเหนอะหนะความเฉยแฉะของกายความรู้สึกมันเป็นความรู้สึก ไม่ใช่น้ำจริงๆนะแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกวันนี้เป็นน้ำ เป็นธาตุน้ำ เหนียวความเหนอะหนะ อะไรเหล่านี้เป็นต้น แล้วก็ ดินน้ำลมลมก็คือความอาการเคลื่อนไหว อาการเคลื่อนไหว นะ อาการเคลื่อนไหว เดินเคลื่อนไหวไปข้างหน้าเคลื่อนเอาไว้ไปข้างหลัง การลุกขึ้น นั่งลงอะไรเหล่านี้เป็นต้นก็เกิดจากธาตุลมที่เราสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้ นี่ก็ แล้วต่อจากนั้นไปก็จะเป็น ดินลมแล้วก็ไฟสุดท้ายก็คือไฟ ไฟก็มีความเย็นความร้อน เนี่ยที่เราที่รู้ลักษณะเหล่านี้ได้ก็เป็นเพราะสมาธินะฮะ เป็นเพราะสมาธิเพราะสติ จึงทำให้เราเข้าใจจิตก็จะเป็นผู้ทำหน้าที่ในการรู้อารมณ์ ในการรู้อารมณ์ในการขณะที่เคลื่อนไหวช้าเคลื่อนไหว ไวอะไรยังไงต่างๆนะก็จะเกี่ยวข้องกัน เมื่อมีสติมีสมาธิมาเกี่ยวข้องอย่างนี้ มันก็จะทำให้เราเข้าใจถึงธรรมชาติว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย ร่างกายของเรานะ ที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันไม่ใช่เป็นร่างกาย แต่มันเป็นการประชุมกันของธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟมาประชุมกัน แต่ว่า เราเห็นด้วยเรา ไม่ได้ยังไม่ได้พินิจพิจารณาได้อย่างแท้จริงเราก็คิดว่า นี่คือตัวเรานี่คือของนี่คือเรานี่คือตัวเราแต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นดินน้ำลมไฟ นะมันเป็นดินน้ำลมไฟเป็นธาตุสี่มาประชุมกัน นะทีนี้ นะ มันก็เกิดจากที่เรามีสติมีสมาธินี่แหละเราจึงเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ได้ นะ ในเรื่องของ ทางด้าน จิตนะก็เหมือนกันจิต ความคิด ที่มันเกิดขึ้น แต่ละครั้งแต่ละขณะเหล่านี้เป็นต้น มันก็จะ บ่งบอกไปถึง ความ ถึงธรรมชาติ ของจิต นะเรามีจิตได้ก็เพราะตาหูจมูกลิ้นกาย ใจเรามีเราจึงมีจิต ถ้าไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราจิตมันก็ไม่มี เพราะนั้น ก็จะเข้าใจก็จะเกิดปัญญาไปตาม นะในต่อจากนั้นไป ปัญญาสิกขามันก็ จะตามมา มันก็จะตามมา ก็เป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นรูปเห็นนามเมื่อเห็นรูปเห็นนามชัดเจน เห็นรูปเห็นนามชัดเจนอันนี้ นะการเคลื่อนไหวก็สักแต่ว่าการเคลื่อนไหวไม่มีผู้หญิงผู้ชายเป็นผู้เคลื่อนไหว การเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นท้องพองท้องยุบไม่ว่าจะเป็นลมหายใจเข้าออกใดๆก็ตาม ก็จะเป็นเรื่องของปัญญา เกิดขึ้นมา เมื่อเกิดปัญญามันก็ จะ สามารถที่จะสลัดออกได้เมื่อเข้าใจ ในธรรมชาติ เพราะฉะนั้นไตรสิกขาเนี่ยจึงเป็นแนวทาง ในการที่จะเราจะมาปรับเปลี่ยนชีวิตของเรา เพื่อที่จะให้อยู่ให้ดำรงอยู่เหนือความทุกข์ทั้งหลาย แล้วก็จะเกิดความสุขได้เอง นี่ก็คือเป็น เรื่องของไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญา ซึ่งก็ได้แก่มรรคมีองค์แปดนั่นเอง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ เป็นมรรคมีองค์แปด ในขณะที่เรา เคลื่อนไหวคูเหยียดก้มเงย ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ เนี่ยก็จะมีศีลสมาธิปัญญากำกับอยู่ด้วยเสมอ อันนี้เป็นวิถีชีวิต ที่เราดำเนินไปตามมรรคมีองค์แปดเนี่ยเราก็จะประสบความสุขอย่างเป็นนิรันดร์ได้ เพราะฉะนั้นการบรรยายในวันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลาขอความสุขความเจริญจงมีแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคนเทอญ